สวัสดีทุกคนวันนี้มาสยามต้องแต่งตัวให้สวยๆหน่อย
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรให้อ่ะ
วันนี้อ่าอ่ะอ่ะลืมไป
อาเจ๊แต๋ว
สวัสดีทุกคนตุ๊บตั๊บไก่ทองเชิญชวนทุกคนไปดูหนังหอแต๋วแตกแหกสัปโยค
เออ
สิบสี่มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ชื่ออะไรฮะเนี่ย
ชื่อน้องตุ๊บตั๊บค่ะ
ทำไมเหมือนขนาดนี้นะครับ
ชอบมากโตมากับหอแต๋วแตก เกิดมาก็เห็นเลย
อ๋อ หรอทำไมทำไมเลือกที่จะ
ก็เลยแบบ
cover เสียงเขาล่ะ
ไม่ได้ทำเหมือน
หรอ
คือเราดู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 จนซึม แล้วทีนี้เพื่อนมึงก็ลองทำเสียงเจ๊แต๋วดูสินี่หนูก็เลยลองทำดู
เออ
ทุกเครื่องแล้วบังเอิญมันเหมือน เพื่อนก็เลยเอ้ยใช่ใช่ใช่ เอาแบบนี้เลยก็เลยได้ทำมาตลอด
เออแล้วร่วมงานกับพี่พศเรื่องแรกไหมฮะ
เรื่องที่สองเรื่องแรกคืออีสานตุ๊ดซี่
เออ
มันก็จะมีความง่ายความเป็นอีสานครับทุกคนมันเป็นตัวตนของเรา
เออ
แต่เรื่องนี้มันก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่ตลอด
เออ
มีฉากบูด้วยนะคะต้องไปรอติดตามทุกคนขา
เออ แล้วเรื่องนี้ครับเป็นไงฮะ
อืม ดีใจเพราะว่ากระเทยเป็นล้านอ่ะอยากมีโอกาสที่อยากมาเล่นหนังเรื่องนี้ แต่หนูถูกเลือก
ค่ะ
หนูก็พยายามทำให้ดีที่สุด เออ
เป็นนางเอกเลยเหรอได้ไหม
ไม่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 ก็ก็ก็เป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
อ่า
แต่บังเอิญไปเจอเจ๊แต๋วแล้ว
อ๋อ
เอามันจะมีแบบเออให้ไปดู
เออ เออถ้าไม่แหกสับประโยชน์จะแหกอะไรดีคะ
ใจแหกว้า ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่าขอบคุณเลยลาเลยไม่แหกด้วย บ๊ายบายแล้วกันนะเจ๊แต๋ว
ค่ะ